กับสังฆทาน
และจตุปัจจัย
และจตุปัจจัย
และทั้งของที่เป็นบริวาร
และทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี
ของข้าสู่ความเจริญ
้
แก่ข้าพเจ้า สา ธุ ของที่
มะโรงมะเสงมะเมียมะแม่มีแต่มะ เมีย นะครับผู้หญิงก็เลยเยอะเนาะไม่เป็นไรนะครับหลวงปู่ท่าน เน้นให้กำลังใจ นะครับวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนศาสนาช่วยกันนะครับถึงจะเป็นการต่ออายุพระพุทธครับขอให้ทุกท่านมีอายุยืน120 ปีเท่ากันหมดเด้อ นะขอให้มีอายุยืนเท่ากันกับพระนะครับ ทุกที อยู่บ้านไม่ค่อยได้หัวเราะเลยแต่มาเนี่ยหัวเราะตลอดบุญด้วยนะครับปัจจัยไม่ว่าจะเป็น10 บาท20 บาท100 200ก็ถือว่าเป็นการ กาเป็นปีเกิดหลวงปู่ศิลาด้วย ทำไมถึงทำไก่ก็เพราะว่านี่แหละ นะเป็นปีเกิดเป็นตัวแทนของความศักดิ์สิทธิ์ นะครับนะวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับไม่ว่าจะ เป็นปัจจัยที่มากหรือน้อยก็ตามนะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านการทุกรูปทุกองค์นะแต่ ท่านจะไปไม่ไปเดี๋ยวท่านจะโทรแจ้งอีกทีหนึ่งเด้ออาจารย์เด้อเพราะว่าตอนนี้ไม่พอกันหรอกนะครับน้องก็ มีอะไรก็แบ่งปันกันเด้อ บอกไม่ใช่นะครับ แต่ว่าพี่เขาจะเอาไปประมูลเพื่อแบ่งปันกัน นะครับอยู่ศาลายิ่งมียิ่งรวยนะให้ตามไปที่นั่นนะครับเนี่ยหลวงปู่เขียนเมื่อคืนนี้เอง นะ อันนี้ผมคิดว่าถ้าเกี่ยวกับยาสูบก็คงจะเป็นกสิณไฟ กสิณไฟก็คือความแรง เนี่ยยกมือเนี่ยแสดงว่าจะเอานะ คุณนายเป็นคนรักษา ไปรับที่ครับเนี่ยดารานะครับนะยืนก็ไม่เห็นนนข้างหลังนี่ตัวจริงโอ้โหผมต้องขย่งเลยนะเนี่ย นะครับเอาสวยกว่าในทีวีเยอะเลยเนาะ นะครับวันนี้ได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวง นะครับบุหรี่เป็นบุหรี่กสิณไฟที่หลวงปู่ท่านได้เมตตานะ ผมไม่เคยท่านตั้งเห็นท่านตั้งใจทำขนาดนี้บุญด้วย นะครับ ไม่รู้แหละเผื่อเขามีอะไรแจกก็นู่นแหละญาติธรรมครับ หลวงปู่ครับท่านไหนนั่งลงเร็วขอให้รวยเร็วๆหน่อยเด้อ สาธุท่านนั่งเร็วขอให้รวยเร็วๆเด้อ ถมที่ดินช่วยหลวงปู่ซื้อดินเข้าวัด มาไม่ต่ำกว่า3 วันนะครับเราต้องขออภัยญาติธรรมเด้อ ขอให้ผู้ติดตามข่าวไทยรัฐจงโชคดีมีชัยรวยๆนะครับทีมข่าว แสบเฉพาะกิจนะครับออกอากาศวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกา นะครับนะนี่ทีม ข่าวไทยรัฐช่อง 32 นะครับนะนี่ดูตลอดเลยนะครับนี่ผู้สื่อข่าวมาเองเลยนะทำสารคดีเพื่อให้พวกเราได้ออกทีวีกัน ไม่เอานั่งลงดีกว่าไม่สวยเลยเราออกทีวีแบบเดินไม่สวยเลยเอานั่งลงพี่จ๋านั่งลงก่อนเดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะนั่งลงก่อนนะนั่งลงนั่งลงครับพี่จ๋า จ้าจ้าจ้า นั่งลงครับนั่งลงโอ้โหนี่สวยงามผมจะนับ1 ถึง 3ให้สาธุดังๆนะนี่ไมโครโฟนเขารอฟังเสียงเราอยู่ทั่วโลกเลยนะ 3ก็ขออนุญาตให้นั่งลงนะพี่เด้อเดี๋ยวอากาศมันจะไม่ถ่ายเทหลวงปู่ท่านมีสภาวะเรื่องโรคหัวใจอยู่นะครับก็ต้องขอความร่วมมือญาติธรรมทุกคนเด้อ นะครับนั่งลงก่อนหลวงปู่ไม่เข้าง่ายหรอกวันนี้ พวกเรากลับหมดนั่นแหละ <laughs> นะก็ เดี๋ยวให้พี่น้องเราได้กราบสักการะองค์หลวงปู่ก่อน นะครับ เนาะ ดีใจที่เรา นะครับเราก็คงจะกระชับเวลานิดหนึ่งเนาะนะครับเนื่องจากต้องดูแลรักษา นะครับ ให้เข้าไปในเพจ ปัจจัยที่เรา
ไปต่อยอดน่าจะดีกว่า ดังนั้นผมเลยเลือกที่จะเช่าไก่เยอะกว่าอย่างอื่น เกี่ยวกับการกินมีกินมีใช้อยู่ดีมีสุข
คนจีนมีความเชื่อแบบนี้คุณขา การที่นำติดตัวแล้วทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายแบบนี้เนี่ยเราเล็งไปละ อันนี้ถือว่าดีมากแล้วสำหรับใครหลายคนมีลูกหลาน ทองถือว่าดี นะครับ
เหมือนคาบช้อนเงิน
ผมนี่อยู่กับพระมาโดยตลอด เวลาพระ เพราะว่าวันนี้ได้บูชาช้อนเงินช้อนทองแล้วยังไม่พอท่านคือส่วนหนึ่งใน
คุณขาคุณดูตัวอย่างได้เลยคุณขาได้รับการ
นะสัปดาห์ข้างหน้านี้
คือจงด้วยหัวใจศิลา
ฝากติดตามแล้วมีแค่ 2,900 อยู่บนคาถาเราต้องเอาด้วยลูกสะกด สร้างไม่ถึง 5,000 เพราะใจ
พี่ครับหัวใจใกล้หมดแล้วนะครับ
หัวใจใกล้หมดแล้วนี่การถ่ายรูปที่ถูกวิธีคือต้องถ่ายอย่างนี้ครับ
ถ่าย
ซื้อไปแล้วบางส่วนแล้วลังเลว่าเอ๊ะฉันซื้อเพิ่มดีกว่า
เมื่อไหร่ที่คุณเดินออกนอกวัดไปขึ้นรถก็ไปนั่งเสียใจบนรถ เลยขออนุญาตเปลี่ยนไปให้ทุกคนได้เช่า โดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทที่ดินเป้าหมายวันนี้คือ10 ล้านบาท ซึ่งมีด้วยกันถึง4อย่างก็คือ
สี่อย่างก็แจกเหมือนกัน แจก เพราะฉะนั้นแล้วนี่จึงเปิดโอกาสให้ทุกคนในร่วมบุญโดยกลุ่มอาม่า คนซื้อที่ดินถวายให้กับองค์หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลาสิริจันโทไม่ว่าจะเป็นไก่พญาไก่ แล้วก็หัวใจพญาไก่หัวใจศิลาลูกสะกดและที่สำคัญอาจารย์สินแสเป็นหนึ่งชอบมากหรือว่าเป็นพระเอกของงาน
คือต้องบอกองค์พญาไก่
ครับ
คือในแง่ของความเชื่อของคนจีนเนี่ยคนจีนมีความเชื่อว่าไก่เนี่ยเปรียบถึงความขยันไก่ ติดทองเงินติดทองเป็นเครื่องโชคลางที่ดีมาก
องค์ต่อโค้ดมีรหัสหมด
มีโค้ดด้วยกำกับทุกองค์